ต้องบอกว่าเทรนด์ของโลกเนี่ย
ใช่
อุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้ากำลังเติบโตอย่างต่อเนื่องนะ
ครับ ครับ อา
ประเทศไทยเราก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านนะ
อา นะครับ
รถไฟฟ้าตอนนี้อาจจะยังไม่เยอะ
ใช่
แต่ว่าอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยแน่นอนนะครับว่าจะเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้น
อืม ครับ
อุตสาหกรรมยานยนต์ก็ต้องการบุคลากร
นี่
ด้านยานยนต์ไฟฟ้าเข้ามามากขึ้นนะครับ
นะครับ ใช่นะครับ
แล้วก็มีการสัมภาษณ์นะครับท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์
อืมนี่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องนี้ในการฝึกนักเรียนนักศึกษาให้เข้ามาสู่ระบบอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้านะ
ครับ อา นะครับ
ช่วงหน้านะครับเจาะลึกประเด็นร้อนครับ
ครับและ ครับ
ยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นนโยบายรัฐบาลเลยครับ จริงๆตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม หมุดหมาย สิบสาม นะครับ เราไปดูเนี่ยก็คือจะต้อง ขับเคลื่อนทางด้านยานยนต์ไฟฟ้านะครับ เพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกทางด้านสิ่งแวดล้อมทางด้านพลังงานนะครับ เมื่อเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติแล้วเนี่ยแน่นอนและรัฐบาลก็จะต้องเอามาทำ เพราะนั้นเราในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยมีหน้าที่ที่จะผลิตและพัฒนากำลังคน ให้สอดคล้องกับการพัฒนาประเทศอยู่แล้ว นะครับ เพราะนั้นการเปิดสอนทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนโยบาย แล้วก็เป็นภารกิจที่เราต้องหยิบยกมาทำนะครับ ในส่วนวิทยาลัยเทคนิคประจวบเราก็ไม่รอช้านะครับ เมื่อเคาะเราก็สนองทันทีนะครับ ก่อนหน้าเรามีแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ เราเปิดสอนทางด้านเทคโนโลยียานยนต์อยู่แล้วนะครับ เทคโนโลยีทางด้านไฟฟ้าเราสอนอยู่แล้ว อิเล็กทรอนิกส์เราสอนอยู่แล้ว คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ เพราะนั้น เมื่อมีนโยบายนะครับ ให้เราได้จัดการเรียนการสอนผลิตและพัฒนากำลังคนทางด้าน ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า อี วี เนี่ย เราก็ เป็นการบูรณาการศาสตร์ที่เรามีอยู่ด้วยกันเนี่ยทางด้านยานยนต์ทางด้านไฟฟ้าทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมาบูรณาการเข้าด้วยกัน หลอมรวมเข้าด้วยกัน แล้วก็ มีหลักสูตรนะครับ หลักสูตรเนี่ยทางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยได้ จัดทำขึ้นมา ทั้งสองระดับนะครับ ทั้งระดับปวชและระดับปวส เขามีหลักสูตรให้เรา เราก็สามารถนำหลักสูตรนั้น มาเลือกนะครับ มาเลือกรายวิชา ให้สอดคล้อง แล้วก็จัดทำเป็นแผนการเรียน นะครับ โดยวิทยาลัยเทคนิคประจวบเนี่ยดำเนินการก็คือรับสมัครเลย เรารับสมัครผู้เรียนละในภาคเรียนที่หนึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้น สิบห้า พฤษภาเนี่ยเราจะมีนักเรียนชุดแรกที่เป็น นักเรียนปวช สาขายานยนต์ไฟฟ้า และ ระดับปวส สาขาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า รุ่นที่หนึ่งที่วิทยาลัยเทคนิคประจวบครับ ครูเนี่ยผมได้ วาง วางครูเนี่ยก็โดยใช้ในรูปแบบของครูที่เรามีอยู่ทั้งสามสาขา นะครับ ให้บางส่วนเนี่ยมาช่วย นะครับ และเราเองเนี่ยมีการส่งไปฝึกอบรม นะเอาแบบให้รวดเร็วเลย ก็โดยพื้นฐานทุกคนมีอยู่แล้วนะฮะพื้นฐานมีอยู่แล้วแต่ว่าไปอบรมเข้มเลย อบรมเข้มเพื่อจะได้มาจัดการเรียนการสอนให้ทันเปิดภาคเรียนนี้ นะฮะอันนี้ส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือ เราเองเนี่ยประสานกับสถานประกอบการไว้ ในช่วงปิดภาคเรียนเนี่ย จะส่งครูส่วนหนึ่ง เขาเรียกว่าไปไปฝึกเลยไป train เลย train เฉพาะเลยให้มีความเชี่ยวชาญเลย นะฮะ ให้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าเลย นะครับเพราะตัวเลขความต้องการกำลังคนทางด้านยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศเนี่ยอยู่ที่ สามแสน คน ที่จะต้องรองรับอุตสาหกรรม อันนี้สะท้อนมาจากภาคเอกชน นะภาคเอกชนที่มีส่วนกำหนดนโยบายในการจัดการอาชีวศึกษาเราเรียกว่ากรออส กลุ่มยานยนต์ไฟฟ้านะแต่ผมเชื่อว่า น่าจะ มีการมีพัฒนาการที่เร็วสำหรับช่างไทย
นั่นแหละครับ
นะครับ
นายนรินทร์แก้วทองนะครับ
ครับ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ครับ นะ
ก็เตรียมที่จะ
อ้อ
เปิดการเรียนการสอนสาขายานยนต์ไฟฟ้า
เออ นะครับ
ทั้งปวช ปวสเลยนะคุณละเม็ด
ครับ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อา
เทอมแรกเลย
ใช่ครับ
นะตอนนี้ก็ เด็กๆน้องๆเนี่ยให้ความสนใจสมัครเต็มแล้ว
เต็มแล้ว
นะครับ เออรุ่นแรกเนี่ยเออแล้วโอกาสการมีงานทำผมว่าอนาคตเนี่ยน่าจะเยอะ
<chuckles> ครับ
เพราะว่าความต้องการแรงงานในด้านนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ใช่ เยอะครับ ใช่
ละเม็ดยานยนต์ไฟฟ้า
ครับ
นะครับ
อา